สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพาทุกคนมาลัดเลาะรอบบ้าน ให้ดูสภาพ รอบๆบ้านเนาะ เริ่มตั้งแต่ด้านข้าง จากต้นกล้วย ต้นมะม่วง มีนกเช้าๆก็ออกมา เริงร่า เที่ยวขับขานร้องเพลงไปเรื่อยเปื่อย นี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้า ซึ่งอันนี้เพิ่งออกเครือทีหลังเนาะ รุ่นที่ก็ตัดต้นไม้หักโค่นล้มก็ระเนระนาด อันนี้ยังไม่ได้แต่งใหม่ ที่มันแตกขึ้นมาใหม่หลังจากที่ ต้นไม้มันทับไปหลังจากที่เราตัดต้นไม้ใหญ่ออก นี่มะม่วงมีทั้งที่กระรอกกินมีทั้งที่นกจิกกิน เยอะมากมะม่วงต้นนี้ออกทั้งปี วนๆไปอย่างเงี้ย จะเอาลูกเล็กลูกใหญ่จะเอาที่สุกมีทั้งนั้น มีทุกอย่างดอกไม้ก็มีต้นไม้ก็มีด้านข้างก็จะเป็นทองอุไร ด้านล่างนี้ก็จะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับไม้น้ำ อันนี้เป็นต้นมันเนาะ เนี่ยบัวอ่างเนี่ยไม่รู้อะไรไปกินมันไม่สวยอะ่ะ ออกมาก็โดนอะไรกินใบ เป็นแหว่งเป็นรูหมด แปลกเว้ย เนี่ยมันก็ มีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรเอ่ยใบยี่หร่าเอ่ย ไม้ประดับเอ่ยมีทุกอย่างให้เลือก <laughs> มะละกงมะละกอมีพื้นที่ตรงไหนที่พอจะลงได้ก็ลง นี่ยอยอเพิ่งเอากิ่งออก เพราะว่ามันเกะกะเวลาเราเดินเอารถ มาล้างข้างหลังถ้าจะล้างข้างหน้าน้ำมันก็นองเนาะก็เอามาล้างด้านหลังเนี่ยเห็นไหม บัวอ่างเนี่ยมันก็ดีนะหลังจากที่พรเปลี่ยนดินไปเริ่มออกดอกละ ดอกแรก ของ รุ่นนี้ที่เอามาปลูก รอลุ้นว่าดอกก็จะสมบูรณ์หรือเปล่า ทำท่าจะตุยไปรอบหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนที่ใส่ที่ปลูกใหม่ อันนี้เป็นบุก ในกระถางบุกก็จะมีโหระพาเวลาพรกินพรก็เอา กิ่งเอายอดไปปักปักปักไว้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด <laughs> อันนี้เป็น ราชินีสีม่วง ทางเดินน่ะก็เอาอะไรลงไว้ด้านข้าง เพราะมันว่างอยู่ริมทางอ่ะ อันนี้เป็นตดหมูตดหมาไว้กินกับข้าวยำ อันนี้เป็นเครื่องข้าวยำทั้งหมด มีดอกอัญชันสีฟ้า เอ้ย สีม่วง สีขาว ฝรั่งฝรั่ง เห็นไหม โหระพาพรปักไว้ทั่ว มันปลูกง่าย อะไรที่ปลูกง่ายก็ปลูกไว้ อันนี้เป็นขมิ้นชัน โอ้โห พอได้ฝนเนาะแตก คือหัวมันอยู่ในดินเนี่ย เวลาเราขุดขึ้นนะขุดไม่หมด หัวก็หลงเหลืออยู่ พอได้ความชื้นได้ฝนเข้าไป ขึ้นมาพรึบพรับพรึบพรับเต็มไปหมด คือในตระกูลที่มีหัวมีง่าวอยู่ใต้ดินเนี่ย พอได้ความชื้นได้ฝนเขาก็ขึ้นมาใหม่อีก มะละกอนี่ก็เพิ่งหว่านไม่เท่าไหร่อะ เริ่มติดลูกละ เกือบทุกต้นเลยนะ ออกลูก แต่ฝรั่งเนี่ยมันไม่ได้โตดีหรอก พอเผลอแป๊บๆ ก็มีเถาอันนั้นอันนี้มาเกี่ยวมาพัน ไอ้นี้เป็นน้อยนาสีแดง อันนี้น้องอาร์มให้มา เอาเมล็ดมาหว่านไว้ อันนี้เป็น พริกเขียว เขียวจินดา ไม่ใช่แดงจินดานะ อันเนี้ยไว้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด สายพันธุ์เขียวจินดาดกมาก แต่เสียอย่างเดียวพรปลูกไม่ค่อยเป็นระเบียบ พื้นที่ตรงไหนว่างก็แหย่แย่แย่แย่ก็ไปเถอะ ปลูกเองกินเองให้เขาอยู่อาศัยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน วิธีนี้ได้ผลประมาณหนึ่ง คือแมลงที่มารบกวนน่ะก็จะน้อยลง ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เมื่อก่อนถ้าปลูกเชิงเดี่ยวปลูกอย่างใดอย่างหนึ่ง มันจะไม่งามแบบนี้ เนี่ยเขาอาศัย ร่วมกันน่ะช่วยดูแลซึ่งกันและกันเห็นไหมมะละกอก็ออกดอกแล้วมีตั๊กแตนอยู่ด้วย <laughs> ตรงยอดมะละกอ อันนี้มะยมแล้วก็ อันนี้มันสาคู โตไวมากเผลอแป๊บเดียวสูงกว่าพรละ แล้วมันแตกกอเป็นว่าเล่นน่ะ เช้ามาทุกวันพรมาดูจะมีหน่อ โผล่ขึ้นมาใหม่ ทุกวัน เต็มไปหมดเลยอะปลูกไม่เท่าไหร่เองน้องอาร์มให้มากี่เดือนประมาณสัก2 เดือนมั้ง2 ถึง 3 เดือนนี่แหละดูหน่อโน้นไปผุดอยู่ตรงโน้น พวก ผักหวานก็มี อันนี้เตยหอม น้อยนา เนี่ยน้อยหน่าที่พรลิดกิ่งข้างๆออกเพื่อ อย่าให้ก็เป็นเชื้อรา เพราะเราปลูกแบบเทวดาเลี้ยงอะปลูกแบบอินทรีย์ก็ต้องแต่งแบบนี้ ไม่งั้นมันต้องคอยฉีดคอยพ่นไอ้โน่นไอ้นี่เพื่อกำจัด เชื้อราโดยเฉพาะหน้าฝนด้วยเชื้อราจะเยอะเพลี้ยแป้งมั่งเพลี้ยกระสอบมั่งอะไรมั่งเยอะมาก คือศัตรูของน้อยหน่าหน้าฝนจะเยอะ วิธีแก้ก็คือทำแบบนี้แหละ แต่ง กิ่ง ที่อยู่ติดกับผลเขาออกแต่งใบออก ก็จะไม่มีหนอนไม่มีแมลงมารบกวนไม่มีพวก เพลี้ยแป้งเพลี้ยแป้งชอบมากกับน้อยหน่าถ้าเขาเกาะสักกิ่งสักต้นเรียบร้อยเขาก็ลามไปทุกกิ่งนั่นแหละ แต่ของพรไม่เป็นไรว่าพรดูทุกวันทุกเช้า ตื่นเช้ามาทำอะไรในบ้านเสร็จก็จะ ออกไปส่องดูต้นไม้หลังบ้านโดยเฉพาะช่วงนี้ ต้องดูแลน้อยหน่าเป็นพิเศษดูว่าอันไหน ลูกไหนที่มีเพลี้ยมีอะไร มากินมาเกาะลูกเขาก็รีบเอาออก ไม่ต้องไปเสียดายมัน หรือถ้าลูกไหนโตแล้วเราก็เอาพวกน้ำยา ซักผ้าน้ำยาล้างจานก็ได้ผสมกับ พริกแกง กรองเอาแต่น้ำเขาเอามาฉีดเอามาพ่น แต่ไม่ค่อยเจอหรอก เพราะเราป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆและถ้าไม่ป้องกันเอาไว้เรียบร้อย ดอกข่านี่กินไม่ทันและช่วงนี้เยอะเกิน พากันออกพึบเลยคือช่วงหน้าฝนแล้ว ไม่ว่า ไม้ดอกไม้ผล หรือผักต่างๆจะงอกงามเป็นพิเศษเพราะเขาได้ความชื้น ความชื้นจะเยอะนิดนึง คือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะในการที่ มีฝนบรรยากาศแบบเนี้ยข้อเสียคือ โรคแมลงเยอะข้อดีคือความชื้นทำให้ต้นไม้มันโตไว อันนี้เป็น กล้ามะละกอซึ่งเรากินลูกสุกแล้วเราก็หว่านเอาไว้ มีทุกอย่างแหละ เพิ่งลงข่าด้วยเพิ่งลงมะละกอไปด้วย แล้วก็ อะโวคาโด แล้วก็ อีกต้นหนึ่ง อันนี้จะเป็นอ้อย เนี่ยเพิ่งได้โตปลูกตั้งนานแล้วนะอ้อยเนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อน ร่มมันเยอะหมายถึงต้นไม้ใหญ่มันบังแสง อ้อยมันก็จะไม่โตและพอปล่อยให้มี ชะพลูอะเยอะเกิน ตอนนี้ก็เลยเอาชะพลูออก เพราะตรงอื่นมันก็เยอะอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเอาไว้เต็มพื้นที่ เอาพื้นที่มาลงพวกผักพวกอะไรที่เราจำเป็นต้องใช้ในครัว ไม่ว่าเป็นโหระพากะเพรา ข่าตะไคร้ใบมะกรูด โอเคค่ะ